เดือนนี้พี่แจมยังจัดโปรแปลงเพศนะคะสำหรับใครที่สนใจแปลงเพศจากชายเป็นหญิงค่ะ ตอนนี้พี่แจมจัดโปรอยู่ที่ 130 แบงค์เทาอยู่นะคะ ฟรีที่พักให้ 5 คืนนะคะ มามีน้องๆหลายคนทักถามว่าพี่แจมคะหลังแปลงเพศมีความรู้สึกไหมคะ พี่แจมต้องบอกว่ามีความรู้สึก 100%แน่นอนค่ะ แล้วก็ใครที่เชื่อมั่นฝีมืออาจารย์หมอชาตรีในการแปลงเพศก็สามารถที่จะทักมาหาพี่แจมปรึกษาก่อนและหลังทำได้นะคะ พี่แจมให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ มีน้องๆที่มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ กัมพูชาค่ะ มาแปลงเพศกับพี่แจม พี่แจมต้องขอขอบคุณมากจริง ๆนะคะ ที่น้องเขาจองโปรมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ ใครสนใจรายการไหนของอาจารย์หมอชาตรีก็สามารถที่จะทักหาพี่แจมทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าแอปเขียวหรือว่าในช่องต่อๆก็ได้นะคะ พี่แจมให้คำปรึกษาแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัดกรามตัดโหนกหรือว่าทุกรายการเลยค่ะของอาจารย์หมอชาตรีนะคะ